สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ แล้วก็ ของพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อคลิปนี้มีของพ่อจ่อยนำเด้อท่านผู้ชมพ่อจ่อยกลับมาแล้วท่านผู้ชม มื้อนี้ท่านผู้ชมลาวพัฒนาบางคนกะว่าออก บางคนกะว่าบ่ออก แต่ว่าในกลุ่มเพิ่นแจ้งมา ยามมื้อเช้า ว่างด พอสายๆมาเพิ่นว่า ลาวพัฒนาออก ตามปกติ เอาออกบ่ออกก็บ่รู้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมมื้อนี้หนูน้อยสิลงลาวพัฒนาให้ครบทุกเสี้ยนนะคะเด้อเก็บเกี่ยวข้อมูล ถ้าบ่ออกมื้อนี้จังใดก็ มื้อวันพุธพุ่นละท่านผู้ชม ถ้าบ่ออกเฮาก็เอาไปลุ้นมื้อวันพุธต่อเลยนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้มาตามต่อเก็บเกี่ยวข้อมูลของอาจารย์ต้อยกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ เอาแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละ1ดวงเด้อท่านผู้ชม ผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี add ID ไลน์เด้อค่ะเด้อ NOO1599 เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่มน้ำโมเนาะค่ะเนาะ add ID ไลน์แล้วก็ส่งสติกเกอร์เข้ามานำเด้อค่ะเด้อ ของอาจารย์ต้อยท่านผู้ชม ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมา เหล็กหลุดหลุดเด้อค่ะเด้อเหล็กติด เข้าไปที่เด่นเก่าจับคู่บ่เข้า ดับบนล่างดับมา2โตเนาะค่ะเนาะ2ดับบ่อยู่ ดับอยู่0อ่ะสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทาง ลาวพัฒนาอาจารย์ต้อยเด้อค่ะเด้อ เล่าออกบ่ออกบ่รู้ท่านผู้ชม2 ทุ่ม ก็ น่าจะรู้พร้อมกันเนาะท่านผู้ชม 2 ทุ่มครึ่งถ้าเขาบ่หมุนจังใดก็ เก็บเกี่ยวข้อมูลไว้ งวดวันพุธเด้อท่านผู้ชม ลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่20นะคะถ้าวันที่20เขาออกอะ เลื่อนไปเป็นวันที่22เลยเด้อท่านผู้ชม อาจารย์ต้อยนะคะงวดนี้ เด่น วิ่งรูดบนเด้อท่านผู้ชมวิ่งรูดบนล่างนะคะ รูด บนล่าง รูดบนล่าง งวดนี้ ได้หาคือเก่าเด้อท่านผู้ชมเด่นวิ่งรูดบนล่าง5ตัวเดียวนะคะ เลขติด นะคะมี0 2 7จับคู่มี50ไปกลับน้ำเด้อท่านผู้ชม ไปกลับบนล่างด้วยนะคะ50 52และ57นะคะ ไปกลับบนล่างด้วยนะคะ ดับบนล่างท่านผู้ชมต่อมาเบิ่งดับบนล่างด้วยค่ะเด้อดับบนล่างนะคะ ดับขาดบนล่างเด้อท่านผู้ชมดับ บนล่าง งวดนี้ได้ดับ6นะคะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ วิ่งรูดนะคะวิ่งรูดบนล่าง5นะคะเลขติด0 2 7นะคะ50 52 57ดับบนล่างนะคะดับ6เด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อต่อมา เป็นของพ่อจ่อยนะคะ สำหรับของพ่อจ่อยงวดที่ผ่านมาหนูน้อยบ่ได้วางเด้อท่านผู้ชม ของพ่อจ่อยงวดที่ผ่านมาไม่ได้วางนะคะ คลิปหน้าหนูน้อยสิลงอ่านแนวทางเหล็กเด่นหนูน้อยร่วมหาสูตรให้คุณพ่อคุณแม่เด้อค่ะเด้อคลิปนี้เบิ่งของอาจารย์ต้อย กับของพ่อจ่อยก่อนเด้อท่านผู้ชมเก็บเกี่ยวข้อมูลก่อนนะคะ คลิปหน้าจังเจอกันกับรวมเหล็กเด่น ทั้ง5สูตรหนูน้อยเนาะค่ะเนาะ รวมเลขเด่นทั้ง5สูตร แล้วก็เลข2ตัวบ่มานํกันท่านผู้ชม เอาต่อมาของพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่จะแคปคู่ก็ได้เลยแคปคู่ได้เลยนะคะ เบิ่งแหม่ท่านผู้ชมของพ่อจ่อยกับของอาจารย์ต้อย แนวทางลาวพัฒนาพ่อจ่อยนะคะ เลขเด่น 678 จับคู่มี 40 90 70 87 82 92 89 47 54 ดับบนล่างดับ 6 ดับ 6 ชนกันเด้ท่านผู้ชม อาจารย์ต้อยก็ดับ 6 พ่อจ่อยก็ดับ 6 หนูน้อยขอขอบคุณแนวทางทั้งสองสำนักเด้อค่ะเด้อสองสำนักสองอาจารย์นะคะ อาจารย์ต้อยแล้วก็พ่อจ่อย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางให้แอดมินหนูน้อย มาลงทางช่อง YouTube ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องต่อไปเนาะค่ะเนาะเอาคุณพ่อคุณแม่มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะเด้อ มีอยู่งวดหนึ่งท่านผู้ชมที่หนูน้อยว่างแนวทางของอาจารย์ต้อยกับของพ่อจ่อย เลขดับมันชนกันงวดนั้นกับบ่มาเด้ท่านผู้ชม จำได้อยู่ งวดนั้นเลขดับชนกัน วางไว้ๆนี่ล่ะท่านผู้ชม งวดนี้ชนกันล่ะท่านผู้ชม6กับ6อาจารย์ต้อยดับ6พ่อจ่อยก็ดับ6นะคะ ดับขาด6บนล่างทั้งสองสำนัก พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเด้อค่ะเด้อเลขดับไม่มีในกองฉลากนะคะถ้าชนกับเลขเด่นเจ้าของกะอย่าถิ่มอย่าปาเด้อค่ะเด้ออย่าถิ่มอย่าปาท่านผู้ชมทุกคลิปวิดีโอ แอดมินหนูน้อยว่างให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อท่านผู้ชมมักกาจัดขัดกาพานเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ผู้ใดสนใจกาแฟยาสีฟัน add ID LINE เขามาสั่งเด้อค่ะเด้อ ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะอย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพจะมีโมโนกับขาวชะงุมเด้อค่ะเด้อโมโนบำรุงสายตาขาวชะงุมแก้ปวดเมื่อยพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากจะลองทานกาแฟหรือว่าอยากจะลองใส่ยาสีฟันเนาะค่ะเนาะ add ID LINE เข้ามาสั่งได้เลย NOO 1599นะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้โชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านเด้อค่ะเด้อพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ